พี่ต่อเลยพี่
อ่าสวัสดีครับ
พี่ขออนุญาตค้นหน่อยนะพี่นะ
เฮ้ยคนอะไรจำพี่ไม่ได้เหรอ
จำได้พี่เอาเอาสักหน่อยพี่โอ้เรายิ่งสนิทกันยิ่งต้องค้นหน่อย
เออพี่เป็นต่อเชียงใหม่เลย อ่าโอเคโอเคโอเค
ได้ได้
เชิญเชิญครับ
เอาเป็นต่อ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับสวัสดีครับ มายังไงอะไปไหนมา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก็มาจากเชียงใหม่พี่
อืม
ว่าจะมาหากองพันลำปางสักสองสามองค์
อ๋อ
มีแบ่งไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้กองพันลำปางช่วงนี้เก็บอย่างเดียวไม่ได้ออกเลย
โอ้หายากนะช่วงเนี้ย
ไม่ไม่ออกเลย
แล้วพี่มีอะไรแบ่งบ้างอ่ะ
เอาอะไรดีเนี่ยเออนี่นี่พกรอบเนื้อทองคำ ดูว่าเป็นต่อชอบพระสวยเอานี่เลยเพิ่งได้มาใหม่เนี่ย
ไหนไหนพี่ไหนขอดูดิ
เช่ามาสดสดร้อนๆเลยเนี่ย เป็นไงสบายดีนะครับ
สบายดีพี่ก็แวะมาหาพี่แจ็คเลยอ่ะมาพันทิปก็มาหาพี่เลย
แต่แต่ลองดูสวย
โหสวยแชมป์เลยพี่เอ๊ะ องค์นี้คุ้นๆว่ะพี่เหมือนจะมีคนส่งมาเมื่อเช้านะ
เหรอ
เออเขาบอกว่าเขาชื่ออะไรเอ๋กำแพงอะไรสักอย่างผมหอม
เหรอ
เออ
ไม่ไม่ใช่มั้ง
เออหอมหอม พอเมื่อเช้าตกลงกันแล้วตกลงซื้อขายกันแล้ว BLOCK ผมเฉยเลยว่ะพี่
เอาเหรอ
โอ้ ผมว่าใช่องค์เนี้ยนะพี่
ไม่ใช่มั้งอย่าคิดมากนะ
อ่ะพี่แบ่งผมเท่าไหร่เนี่ย
ทุนมันมาสองแสนแล้วดิ
บวกน้องบางๆก็พอแล้วพี่
เอาบางๆเอาแบบพวกกันเลยนะ อ่าเอาไปเก้าแสนแล้วกัน
โอ้โหพี่
ล้อเล่นล้อเล่นเอาสองแสนสองกันเอาสองหมื่นอ่ะ
อ่ะโอเคสวยพี่พระสวยอ่ะผมเอาผมเอา
เออเออ เอา ได้ได้แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย
อ่ะใจใจ เดี๋ยวกลับเลยพี่เพราะว่า
ไปกลับแล้วไม่เอากาแฟอะไรสักหน่อยไหมต้องรีบกลับอ่ะอ่ะ
กลับเลยพี่ เรียบร้อยแล้วพี่เรียบร้อยแล้วต้องรีบกลับพี่อ่าโอเคสองแสนสอง
อ่ะ
จ่ายพี่สองแสนก่อนแล้วก็อีกสองหมื่นเดี๋ยวผมโอนไป
อ่ะได้ได้
แล้วพี่นะนี่ผมเอาแล้วนะ
ได้ได้โอเคขอบขอบคุณมาก
โอ้สวยว่ะพี่ตามหามานานแล้วผมก็
ขอบคุณมาก
กลับก่อนแล้วพี่งั้นอ่ะ
ครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่แจ๊ค
ครับ